เข้ามาสู่การ เลือกไพ่อีกแล้วนะจ๊ะแต่ถามว่าคุณมีเซนส์หรือเปล่าคุณสามารถเห็นวิญญาณเห็นอะไรแปลกๆได้หรือเปล่านะคะมาเลือกไพ่กันนะคะหนึ่ง สองนะคะนับจากซ้ายมาขวาเช่นเคยนะคะตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกหนึ่งนะคะบอกเลยว่าคุณมีเซนส์นะคะแต่คุณพยายามที่จะแบบว่าเอ้ยฉันไม่ได้เห็นจริงฉันไม่เห็นเพราะว่าอันนั้นอาจจะไม่ใช่แต่จริงๆแล้วคุณเห็นนะจ๊ะอะไรแปลกๆนะคะนั่นแหละเข้ามาขอส่วนบุญคุณนั่นแหละคือเซนส์ของคุณนะคะบางทีคาดเดาอะไรและแม่นยำด้วยนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะคะที่คุณเห็นนะคะจะบอกว่าอ่ะสิ่งที่มาให้คุณเห็นเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาให้เราเห็นแต่เขา บางทีอยากได้บุญนะคะถ้าเขารู้ตัวว่าเราเห็นเขาจะมาให้เราเห็นบ่อยๆคนที่เลือกสองนะคะแน่นอนล่ะค่ะคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณมีเซนส์คุณเห็นแน่นะคะแต่ว่า บางครั้งคุณก็ยังคิดว่า เออเนี่ยเห็นก็ดีเหมือนกันนะ ฉันอยากจะเห็นนู่นเห็นนี่นะคะแต่เวลาเราอยากเห็นจริงๆอ่ะมันไม่เห็นสิแต่เวลาช่วงไหนที่เราไม่อยากเจอไม่อยากเห็นเลยอ่ะกลับมาให้เราเห็นซะงั้นนะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่ ระบุว่าไพ่ทั้งสองใบนี้ก็ระบุว่าคุณมีเซนส์นะคะมีเซนส์เห็นวิญญาณเห็นอะไรแปลกๆนะคะแต่บางครั้งไม่ยอมรับว่ามีนะคะกับไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่สองนี่แน่นอนละ อาจจะมาวนเวียนให้เห็นบ่อยนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคลิปสามารถเคลื่อนได้แล้วนะ เออเหมือน YouTube เลยนะจ๊ะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นคือพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะคะถ้า เรา อยากดูคลิปเร็วๆเลื่อนได้แล้วนะสามารถมีตุ่มเลื่อนคลิปไปมาได้ด้วย